ย้ายไปอยู่ตรงกลางนี้แล้วนี่ตรงนี้ ต่างๆก็มีตั๋วดูคอนเสิร์ตตั๋วอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกัน ปลาหมึก ปลาหมึกกุ้งปลาหมึกกุ้ง การกิน
อิ่มจนมึน
อิ่มจนเหม็นเลย ดูคุณนายแม่ สวัสดีครับวันนี้บีหรุซังก็มาเดินเล่นชินจูกุนะครับไม่มีอะไรทำวันเสาร์อาทิตย์ก็เลยพาคุณนายแม่มาเดินเล่นชินจูกุเดี๋ยววันนี้จะแบบไป window shopping กันแล้วไปหาอะไรกินกันเหมือนเดิมมาเดินตระเวนชินจูกุว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างตอนนี้อยู่ที่หน้าสถานีไฟฟ้ารถไฟฟ้า KO นะครับฝั่งตะวันตกนี่เลยออกจาก KO มาเลย ถ้าใครจำได้คือฝั่งนี้เป็นฝั่งตะวันตกจะมีห้างโยโดบาชิ แล้วก็ฝั่งปาจิงโกะฝั่งเนี้ยเยอะๆเลย นี่อันนี้คือห้างโอดาคิวนะครับ ก็จะมีบิ๊กคาเมล่าอยู่ข้างในแล้วก็มีห้างยูนิโคลตรงนี้ไม่ได้มานานนะครับตอนนี้เห็นเขาย้ายที่สูบบุหรี่ปกติที่สูบบุหรี่จะอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาย้ายไปอยู่ตรงกลางนี้แล้วนี่ตรงนี้ ดีเลยจะได้ไม่ได้ กลิ่นบุหรี่ อยู่นี้เจอดอกบานไม่รู้โรยของไทยนะครับนี่ ขายในราคา1ช่อ399ถ้า2ช่อ750 3ช่อ 1,000 ตรงนี้ก็เป็นถนนหน้า ห้างยูนิโคลนะครับ ตรงนี้จะเป็น ร้านขายตั๋วราคาถูกเนี่ยเยอะเลยเรียงตรงนี้ตั้งแต่ตรงร้านแรกคือร้านตรงนี้แล้วก็เรียงไปเลยเป็นตับเลยเนี่ยซื้อตั๋วราคาถูกมาซื้อได้ตรงนี้ นี่เลยก็จะมีตั๋วถูกมากมายทั้งชินคังเซ็นแล้วก็รถไฟต่อให้รถไฟในโตเกียวก็ขายถูกเหมือนกันนะครับแล้วก็ตั๋วเข้าสวนสนุกต่างๆก็มีตั๋วดูคอนเสิร์ตตั๋วอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกัน เรานี่จักรยานคันนี้นี่คือแก จะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือก็จะเป็นอะไรเนี่ยฮะล้อใหญ่เบ้อเร่อเตอะขนาดนี้ นี่ย่านชินจูกุนี่ยังอยู่ฝั่งตะวันตกอยู่นะคิดถึงกันหรือเปล่า นี้เราก็มาถึงหน้าโรงแรมPrince Hotel Shinjuku นะครับเขาบอกว่าปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 6 เดือนกันยาเป็นต้นไปเนื่องจากสถานการณ์โควิด นี่เลยโรงแรมนี้เลยก็คือโรงแรม Prince Shinjuku ที่ปิดให้บริการตอนนี้ตั้งแต่วันที่ 6 กันยายน นี่ตึกนี้เลยคือตึกยามาดะเดงกิตึกลาบี เป็นตึกที่เพิ่งสร้างใหม่ห้างใหม่เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วตอนนี้ได้ข่าวว่าจะเจ๊งแล้วเขาจะปิดให้บริการวันที่ 4 ตุลาคมนี้ เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งเขาสร้างตึกนี้มาเพื่อให้เป็นแลนด์มาร์คของชินจูกุด้วยแต่เขาบอกเขาจะไม่รื้อตึกนะเขาจะแบบว่าเป็นให้กิจการอื่นมาเทคโอเวอร์แทน ตรงข้ามตึกลาบีนี่ก็จะเป็น ย่านแหล่งบันเทิงกลางคืนก็คือย่านคาบุกิโจนั่นเองนี่เลยตรงนี้ อันนี้อ่านว่าคาบุกิโจ วันนี้ย่านคาบุกิโจก็ยังเงียบเหงาอยู่ยังไม่กลางคืนคึกคักนะต้องกลางคืนก่อนถึงจะคึกคักตรงนี้ก็เป็นถนนที่ เรากำลังจะเดินไปที่ ซอยโรงแรมห้างอะไรนะโรงแรมก็ซิล่า เนี่ยตรงนี้มันจะมีห้างดงกิโฮเท ดงกิโฮเทตรงนี้เลยนี่ตรงนี้เลย ซึ่งตอนนี้ ลูกค้าค่อนข้างจะซบเซานิดนึงนี่ดงกิโฮเท หรือที่คนไทยเรียกว่าร้านดองกี้ที่แปลว่าร้านนั่นเองจริงๆมันไม่แปลว่าดองกี้เลยมันคือดงกิ นี่เลยดงกิเลยเห็นไหม เนี่ยมันคือดงกิโฮเตะไม่ใช่ดองกี้นี่แล้วเราก็เดินเข้าไปในซอย ก็จะเห็นโรงแรมก็ซิล่าตรงนี้เลย ก็ซิล่าตรงเนี้ยเขาจะออกมาเห่าทุกๆ1ชั่วโมงนะก็ซิล่าจะเห่าได้ด้วยแล้วจะมีควันออกมาด้วย ถ้าเกิดมาตอนต้นชั่วโมงเนี่ยมันจะเห่าออกมาให้เห็น
อืม
สิ่งที่เราจะไปก็คือสุดซอยนี้นั่นเอง
5 ทีมจะ
อยู่ข้างหน้าตึกก็ซิล่านี่แหละร้านนั้นคือร้านซูชิกินไม่อั้นที่บิวซังชอบไปกินนั่นเอง
แม่เรียกซูชิ ก็ซิล่า
ซูชิก็ซิล่า คิดถึงกันไหมย่านโลกีแห่งนี้ ร้านอาหารค่อนข้างเยอะมากตรงแถวๆนี้นี่ร้านนี้เป็นร้านซูชิด้งที่บิวซังก็ชอบมากินเหมือนกัน ราคาไม่แพงเท่าไหร่
อะไร
นี่เลยร้านนี้เลยคิซึนะซูชิที่เรากำลังจะมากินกันซูชิกินไม่อั้น ราคาแพงนิดนึงแต่ว่าคุณภาพเลอค่าจริงๆ กินได้ทั้งหมด100ชนิดผู้ชาย 3,980 เยนผู้หญิง 3,480 เยนเด็ก 2,000 เยน
คนแก่
นี่เลยอูนิของคุณนายแม่นี่เลยซัดมาเลย3ชิ้น แล้วก็ชูโทโร่2ชิ้นนอกนั้นก็แบบว่า มั่วๆซั่วๆเอา เนี่ย อันนี้ก็ของเรามาแล้วอ่ะ
มือใส่แบบนี้มอง
เนี่ยออกมาก็มืดค่ำพอดีเลยเริ่มมีแสงสีแล้ว ย่านคาบุกิโจ เขาบอกย่านเนี่ยเป็นย่านที่ติดโควิดเยอะที่สุดด้วย แล้วเราก็มาเดินกันเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูลาบีก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน ไหนๆเขาจะปิดร้านแล้วเขาจะต้องมีอะไรลดราคาแน่ๆเราต้องไปหากำไรจากตอนนั้น ดูหุ่น
เฮ้ย
เต้นระบำด้วยอ่ะ
แม่พูดเขารู้เรื่องเนี่ย
โอ้เต้นนั่นด้วยคุกกี้เสียงไทยเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่น อ้าวดูมีปั้นข้าวปั้นเหมือนกันด้วย โอ้ยถ้าเกิดเราเอาคลิปนี้ลงไปเนี่ยเราจะถูกติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ไม่โดนหรอก
ดูคุณนายแม่อะ เต้นกับหุ่นยนต์แล้วกันนะ เราก็ออกมาจากลาบีละมีรถ ส่วนใหญ่จะของลดราคาหมดเลยอย่างโทรทัศน์หรือตู้เย็นเนี่ยเขาลดน่าจะลดราคามากมายมหาศาลคนแบบว่าจองกันแบบว่าทั้งชั้นแบบว่าของหมดแล้วเครื่องซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะมีบางอย่างอย่างลด1,000 เยนบ้าง 3,000 เยนบ้างอะไรเงี้ยยังลดเรื่อยๆจนกว่าห้างจะปิดก็คือวันที่4 ตุลาถ้าเกิดสมมติมาก่อนวันที่4 ตุลาซื้อคุ้มมากที่นี่อันนี้ก็เข้าย่ามค่ำคืนแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นถนนสายช้อปปิ้งเหมือนกันอยู่ตรงหน้าคาบูกิโจเลย ถ้าจะจำได้คือร้านนี้คือร้านผลไม้ที่ขายพวก องุ่นหรือว่าเคนตาลูปหรือว่า เมลอนอร่อยๆเนี่ยเสียบไม้ขายแต่ว่าตอนนี้ก็ปิดแล้วอันนี้ก็อยู่ฝั่งทางด้านตะวันออกของสถานี นี่คือสถานีเลย ตอนนี้คนก็เริ่มเยอะขึ้นมาเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นมา
ชุ่มดังอะไร
นี่เลยเดินผ่านอัลต้าวิชั่น อันนี้ก็เป็นย่านฝั่งตะวันตก ยามค่ำคืนตรงหลังบิ๊กคาเมล่า อันนี้ก็เป็นถนนเมนหลักหน้าบิ๊กคาเมล่า ร้านรวงค่อนข้างปิดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนี่ห้าง ABC ที่ส่วนใหญ่นักช้อปปิ้งก็จะมาช็อปกันตรงนี้ ก็ค่อนข้างที่จะว่างว่างเหลือเกิน ตอนนี้สถานีชินจูกุนะมันจะเดินจาก ฝั่งตะวันออกเชื่อมไปฝั่งตะวันตกได้โดยที่ไม่ต้องผ่านประตูตอกตั๋วแล้วคือต่อให้ฝนตกแดดออกร้อนยังไงแล้วก็เดินใต้อาคารได้เลยก็ทำแบบว่าเดินทะลุได้แล้วดีจริงๆอ่ะวันนี้เราก็เสร็จภารกิจการมาช้อปปิ้งหลาๆที่ชินจูกุมากินอาหารอะไรที่คุณไหนไม่อยากจะกินมากๆนานละ ก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วแหมที่พอจะกลับบ้านแล้วนะก้าวขาไม่ออกเลยช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย
พุงมันกลางไป ทับขา
เดี๋ยวคลิปหน้าบีหรุซังจะพาไปไหนไปทำอะไรติดตามตอนต่อไป